สบายดี
สบายด
สบายดีกันไว้ทุกคนเลยเนาะยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง LySaoLao ล้องชานเนาะซึ่งคลิปนี้น้องลี่ก็มาถ่ายกับเอื้อยเนาะสามารถไปติดตามผลงานทางที่ช่อง YouTube ได้เลยเนาะทุกคน <laughs> ช่อง YouTube น้องรจนาล้องชานเนาะชื่อช่องว่าน้องรจนาล้องชานเป็นภาษาไทยเด้อเนาะสามารถไปติดตามกันเด้อทุกคนแล้วก็ไปติดตามกันหลายๆเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สองคนเฮาเฮ็ดคลิปนำกันต่อไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ซึ่งคลิปนี้เฮาก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะทุกคนกาน้องลี่กาอยากเฮ็ดคลิปอัน อันเดอก็
คลิปอันเว้าเกี่ยวกับการเฮ็ด YouTube
อืม
อืม ว่าเฮ็ด YouTube มานี่ได้จักเดือนละ
อืม
เฮ็ด เฮ็ดมา
บ่ฮู้
เมื่อปีใหม่เนาะช่วงปีใหม่
อืม
ก็เดือนห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณห้าหกเดือนประมาณหกเดือน
อืม
เข้าหกเดือนนี่แหละ
อืม
ว่าเป็นจั่งใดการเฮ็ด YouTube มานี่ห้าหกเดือนนี้เป็นจั่งใดแด่
ชีวิตเฮามีการเปลี่ยนแปลงแนวใดหรือว่าดีบ่หรือว่าบ่ดีเนาะซึ่งคลิปนี้เฮาก็จะมาเว้าเลยเนาะทุกคนก็มีหลายคนเลยเนาะสงสัยอยากให้เฮ็ดคลิปกับเอื้อยเว้ามาเด้เนาะตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาเป็นจังไดชีวิตลำบากลงบ่เนาะเรื่องอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมันเป็นจังไดเนาะเฮาก็สิมาเว้าภายในคลิปเดียวนี้เลยเนาะซึ่งคลิปนี้เนาะเฮาก็จะมาเว้าแบบเปิดโปงเลยเนาะทุกคนว่าเฮาเฮ็ด YouTube สองคนนี้มันเป็นจังไดเนาะเจออุปสรรคอีหยังแด่เนาะโอเคเริ่มเลย
อืม <laughs>
<laughs> กาทุกคนกาตั้งขอย้อนไปตั้งแต่ต้นๆเลยเนาะตั้งแต่เฮาเฮ็ด
เอ่อเพราะว่าเราก็เคยเว้าไปหลายๆคลิปได้แล้วก็ยังบ่ทันได้เจาะจงอันเทื่อ
อืม อืม
มื้อนี้ก็เลยว่าจะมาเฮ็ดแบบคลิปเฉพาะเลย
อืม
ก็ย้อนไปตั้งแต่แรกก่อนสิมาเป็น
อืม
YouTube พู้นแหละทุกคน
ก่อนสิมาเป็นยูทูบเบอร์สองคนเนาะยูทูบเบอร์แบบบ่เต็มโตปานใดเนาะ
อืม
<laughs> กะเฮากะตั้งแต่เริ่มต้นพุ่นกะบ่ได้มีอีหยังเลยเนาะทุกคนบ่ได้มีเลยแท้ๆเนาะปัจจุบันนี้ก็บ่ได้มีบ่ได้หมายความว่ามีได้เนาะกะพอมีอยู่มีกินเล็กน้อยเนาะก็บ่ได้หมายความว่ารวยเนาะกะเฮาเฮ็ดตั้งแต่แรกๆพุ่นก็บ่ได้มีอีหยังเลยเนาะเอื้อยเป็นคนเฮ็ดก่อนเนาะเพื่อ
อืม
เอฟซีใหม่เพิ่นบ่ฮู้เนาะเอื้อยหรือว่าน้องรจนาน้องสานี่เป็นคนเฮ็ดก่อนเฮ็ดมา
แม่น แม่นบางคนก็ถามว่าน้องรถกับน้องลี่เนี่ยเป็นหยังกันเนาะมีหลายๆคนมาคอมเมนต์อยู่เลยว่าเป็นอีหยังกันเป็นพี่น้องกันวะความจริงหั้นนะทุกคนก็คือเป็นเอื้อยน้องกันแท้ๆน้องลี่นี่เป็นอันน้องของน้องรถเนาะเป็นน้องลาอันนี้เป็นพ่อแม่เดียวกันเลยเด้อเนาะมีหลายๆคนสงสัยเนาะหน้าคือคือกันได้เป็นไอ้น้องกันบ่เขาจะว่านะความจริงมันเป็นไอ้น้องกันเด้อเนาะบ่แม่นหมู่เนาะ
อืม แม่น แม่น แม่นเนาะทุกคน แล้วก็เอื้อยเป็นผู้เฮ็ดก่อนแล้วทีนี้เอื้อยเฮ็ดมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็จึงมาเปิดช่องให้น้องลี่เนาะตอนแรกเราแม่นเฮ็ดนำกันสองคนเนาะแบบถ่ายคลิปชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ
แม่น ทีแรกหั้นนะทุกคน ทีแรกว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นช่องเดียวกันว่าสิเฮ็ดนำกัน ทีแรกหั้นนะเพราะว่าน้องรถต้องได้เที่ยวไปเที่ยวมาล่องซานเวียงจันทน์เนาะ ทิศหนึ่งบางทีก็เดือนหนึ่งสี่เทื่อบางทีก็อาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่งบางทีก็อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อน่ะเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะว่าเนื่องจากของน้องรถหั้นนะอันมาเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์กลับสินะอยู่ได้แต่มื้อเดียวก็เลยว่าบ่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปก็เลยว่าให้น้องลี่หั้นถ่ายเนาะก็เลยว่าจะเห็นเฮาสลับไปสลับมาเนาะทุก
แม่น
เอฟ ซี ก็จะงงๆได้หน่อยนึงเนาะเพราะว่าน้องรถหันช่วงนั้นหันไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ทางเฮียนแด่มันก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะก็เลยว่าให้น้องลี่เฮ็ดคลิปไปอันก็เลยเกิด บี พี พี เอฟ ซี รู้จักน้องลี่ก็เลยว่าอัน
แม่น
พี พี เอฟ ซี ก็งงเนาะตกลงว่าช่องน้องลี่หรือช่องน้องรถ <laughs> ก็เลยว่าเฮ็ดคลิปมาได้ประมาณหนึ่งก็เลยตัดสินใจสร้างช่องให้น้องลี่เนาะเพราะว่ามี พี พี เอฟ ซี ก็ขอกันมาหลายน้องรถก็เลยว่าเปิดช่องให้น้องลี่เป็นเฉพาะช่องของน้องลี่เองเนาะก็เลยปัจจุบันนี้ก็เลยเป็นอ่าสองช่องช่องน้องรจนาลองซานแล้วก็ช่องลี่สาวลาวลองซานเนาะทุกคน
แม่น
เป็นอย่างเฮาจึงตั้งว่าลองซานเนาะทุกคนเป็นอย่างอัน YouTube คือว่ามีลองซานหลายแท้ความจริงหั้นนะเฮาอยากให้เป็นเอกลักษณ์เพราะว่าลองซานมาจากเมืองลองซานเมืองที่เฮาอยู่นี่แหละเนาะทุกคนเป็นเมืองลองซานเฮาก็เลยว่าอยากให้เป็นเอกลักษณ์ของของเมืองเฮาหั้นนะแบบอยากให้คนรู้จักในสิ่งที่เฮาเป็นสิ่งที่เฮาอยู่เมืองลองซานอยากให้เป็นแบบรู้ตัวตนเออว่าเฮานี่เป็นคนเมืองลองซานเด้อสินะอยากแบบถ่ายทอด
อืม อืมแล้วก็ถ่ายวิถีชีวิตของเราวิถีชีวิตชาวเมืองลองซานให้คนอื่นได้เห็นเนาะคนอยู่นอกอยู่นาเพิ่นก็ได้เห็นพวกเราเนาะบางคนเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นก็ติดต่อมาแล้วเออพ่อยก็เคยไปหั้นไปนี่มาอยู่หั้นเนาะแต่บ่ได้รู้จักไผเนาะมันก็เฮ็ดให้เราเริ่มเฮ็ดอันนี้มาละก็เฮ็ดให้เราได้รู้จักหลายคอกหลายคนแด่เนาะแล้วก็มันก็ดีแท้เนาะเฮ็ดอันนี้ก็ดีแบบหนึ่งเนาะทุกคน
อืม แม่น ดีเพราะว่าเราได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตของเราได้อยู่เมืองลองซานนี้เฮ็ดให้คนรู้จักเมืองลองซานหลายขึ้น
แม่น
คนรู้จักแขวงไชสมบูรณ์หลายขึ้นเพราะว่าแต่กี้หั้นน่ะจักเขาเจ้าบ่รู้ใดว่าแขวงไชสมบูรณ์เมืองลองซานนี้อยู่ไสแต่ปัจจุบันนี้ก็คนก็เริ่มรู้หลายแล้วเนื่องจากว่าเราก็อยากหั้นให้ช่องเรานี่นะเป็นชื่อแบบเอกลักษณ์คือลองซานเนาะทีแรกน้องรถก็อั่นตั้งชื่อ
แม่น
YouTube ทีแรกหั้นเป็นน้องรจนา Channel เนาะน้องรถก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นน้องรจนาลองซานเนาะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะถามว่าอัน
อืม แล้วก็
อันเฮ็ด YouTube นี่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงบ่ก็มี มีเนาะทุกคน อ่าก็เฮ็ดให้เราสร้างรายได้ได้ แล้วก็เฮ็ดให้เรามีเวลา
อยู่กับตัวเอง
อยู่กับตัวเองว่าตัวเองมักอิหยังแท้แล้วก็มีเวลาได้คิด
อืม
มีเวลาได้ไปเที่ยว มีเวลาได้แบบถ่ายคลิปแบบอันถ่ายทอดอ่าตัวตนของตัวเองมาสู่อันหน้ากล้องสินะทุกคน
เออ แม่น
ปกติเราสิเป็นคนขี้อายแบบบ่กล้าเว้าบ่กล้าแสดงออก เนื่องจากเรามาแบบลึงจับกล้องแล้วจั่งซี้นะเราก็เลยว่าได้ถ่ายทอดแบบตัวตนเราแท้ๆหั้นนะทุกคน แบบถ่ายทอดตัวตนเราแท้ๆออกมาสู่หน้ากล้องสินะก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างทางด้านแบบเออสร้างรายได้ได้ แบบก็ผ่อนผันครอบครัว ซื้ออยู่ซื้อกินก็พอได้ อันนี้ก็บ่ขอบใจผู้ใดและก็ขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี หั้นแหละเนาะที่มาติดตาม
แล้ว แม่นแล้วก็ขอบใจตัวเอง <laughs> ขอบใจตัวเอง ขอบใจ เอฟ ซี เป็นหลักเนาะเพราะว่าถ้าถ้าบ่มี เอฟ ซี เฮาก็บ่มีมื้อนี้บ่มีถ้าบ่มีทุกๆคนที่มาติดตามช่องน้องลี่แล้วก็ช่องเอื้อยนี่นะก็บ่มีเฮาในมื้อนี้ดอกถ้าเฮาบ่มีคนมาติดตามเฮาก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปเนาะถ้าบ่มีคนเบิ่งเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปลงไปให้ผู้ใดเบิ่งเนาะแล้วทีนี้เฮ็ดมาได้ระยะหนึ่งเนาะมันก็ถือว่ามาได้ดีหั้นแหละเนาะถือว่าดีเติบหั้นแหละเนาะทุกคนสำหรับเฮาสองคนเองเนาะก็ต้องขอขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เฮาโดยตลอดเนาะซึ่งคลิปนี้เฮาก็บ่ได้มีหยังเลยเด้อทุกคนก็อยากมาแบบอันเว้าให้ เอฟ ซี ได้ฟังเนาะว่าเฮาตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่เฮาเฮ็ด YouTube มานี้มันเปลี่ยนแปลงอีหยังแด่ก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนาะแต่มันจะยากอยู่บ่อนเดียวเนาะสำหรับเฮาสองคนบรรดายูทูบเบอร์ล้องชานนี้เนาะเนื่องจากว่าเฮือนเฮาหั้นบ่มีสัญญาณเนาะก็จะมี เอฟ ซี ท้วงมาอยู่เนาะว่าเฮาเป็นหยังคือบ่มักตอบคอมเมนต์เนาะเฮาก็อยากตอบอยู่เนาะแต่ว่าเฮือนเฮานี่มันบ่มีสัญญาณเนาะเวลาเฮาสิอัปคลิปหั้นน่ะบ่ว่าอ่านบางเทื่อหั้นน่ะกับเอื้อยหั้นน่ะเปลี่ยนกันไปเนาะผู้หนึงเฮ็ดเวียกเฮือนตอนเช้าแล้วก็
แม่น
ผู้หนึงก็ไปอัปคลิปอยู่ตลาดพู้นแหละเนาะทุกคนย้อนว่าเฮาก็อยากให้คลิปเฮาลงแบบสม่ำเสมอเนาะ
คันว่าเราสิอั่นตอบคอมเมนต์อยู่เรือนนี่นะมันบ่มีสัญญาณเราก็ต้องได้ขี่ไป ขี่ไปตลาด คันว่าเราสิไปนั่งเฉพาะตอบแต่คอมเมนต์นั่นน่ะมันก็โดนโดนเลยทุกคนเพราะว่าเราต้องได้ฟ้าวมารีบอัปคลิปประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงเรารีบมาซั้นบ่มันก็โดนเราเพราะว่าเราต้องได้ใช้เวลามาอันเฮ็ดเวียกเรือนแด่ซี้นะ
แม่ แม่น
มันก็เลยมีปัญหา อันนี้อันเดียวหั้นแหละที่ยากในการเฮ็ด YouTube ของเรามันบ่มีสัญญาณเรือนเราบ่มีสัญญาณในการอัปคลิป
แม่น
แต่ว่าเรื่องอื่นก็ดีหมด พี่ๆ เอฟ ซี ก็น่ารักทุกๆคนแบบคอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะ ส่วนไผที่แบบอ่ายังบ่พึงพอใจในเราเราก็บ่ว่ากันเนาะ อันนั้นถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราก็แล้วกันเนาะก็มีบางคนที่แบบบ่มักในที่เราเป็นเราบางคนก็รักเราอันนี้เราก็ต้องขอขอบใจเนาะทุกคน
แม่น แม่นเพราะว่า
ถามว่ามีอิหยังเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยอยู่ได้ทุกคนเฮ็ดให้เราแบบ มีอิสระในการคิดเป็นนายของตัวเอง
อืม
อยากไปก็ไปบ่อยากไปก็บ่ไปสินะก็มีหลายอย่างคือคือน้องลี่นี่จบมเจ็ดปีนี้ก็ยังบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิด ก็เลยว่ามีเวลาอยู่กับพ่อกับแม่เนาะเพราะว่าพ่อกับแม่อยู่เรือนสองคนเนาะก็มีกับน้องลี่สามคน
แม่น
ถ้าน้องน้องรถยังอกใจอยู่ถ้าน้องลี่ไปเรียนนี่พ่อกับแม่ต้องได้อยู่นำกันสองคนเนาะก็เลยว่าพอดีโควิดมาก็ดีไปเนาะพอดีน้องลี่ก็ได้เฮ็ด
แม่น
YouTube ก็หาเงินหาเงินเองได้แล้วก็เอออยู่กับพ่อกับแม่ก็ดีแล้วเนาะทุกคน อืมนั่นแหละก็ประมาณนี้แหละก็บ่มีอิหยังหลายเนาะ
แม่นเนาะก็ประมาณ <laughs> ก็ประมาณนี้เด้อทุกคนก็มีหลายๆคนอยากรู้เกี่ยวกับพวกเราเราก็มาตอบให้ได้เด้อเนาะนี่ก็เป็นวิธีการเกี่ยวกับการเฮ็ด YouTube ของพวกเราเนาะสำหรับมือใหม่เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อเนาะอย่าฟ้าวท้อเนาะถ้ามักในอาชีพนี้เนาะมักในการอ่าเฮ็ด
แม่น
YouTube นี่เนาะก็บอกเลยว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้แท้เนาะ
แม่นแล้วก็ต้อง แล้วก็ต้องได้สู้แล้วก็ต้องได้มีความอดทน
แม่น
อันนี้ต้องขอบใจผู้ที่สนับสนุนเราแล้วก็ผู้ที่อั่นช่วยเหลือเราที่เฮ็ดให้เรามี
แม่น
YouTube บ่ว่าเป็นไผก็แล้วแต่เนาะมีหลายๆคนนั่นแหละ ทั้งอยู่เบื้องหลังแล้วก็อยู่เบื้องหน้าเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบใจอ่ะที่สำคัญอันนี้เราจะมาตอบในคลิปเดียวนี้เบิดเลยซะเนาะว่าน้องรถกับน้องลี่เป็นไอ้น้องกันก็ตอบไปแล้วว่าเป็นไอ้น้องกันว่าน้องรถได้จักปีน้องรถได้ยี่สิบสี่ปีเนาะน้องลี่ได้สิบแปดปีเนาะทุกคน
แม่น
ประมาณนี้ไทเฮือนน้องรถมีไอ้น้องนำกันนั้นหกคนมีเอื้อยสองอ่ามีผู้หญิงสองมีผู้หญิงสี่มีผู้ชายสอง
มีผู้หญิงสี่มี สอง เนาะ
ทั้งหมดก็เป็นแปดคนรวมทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ
แม่นเฮาบ่ได้บ่มีพ่อตู้แม่ตู้ละเด้อเนาะ
อ่าแล้วก็มีหลายๆคนถามว่าน้องรถนี่มีลูกแล้วบ่เพราะว่าเห็นอันหลานกับผู้หญิงกับผู้ชายเด้เนาะว่ามาอยู่นำรถตลอดแล้วเขาเจ้าฮ้องว่าแม่แม่เนาะก็ความจริงน้องรถบ่ได้มีลูกเลยเนาะทุกคนก็คืออันอันนั้นเป็นหลานเนาะเพราะว่าน้องรถการเลี้ยงเลี้ยงแต่น้อยแล้วเขาเจ้าเอิ้นน้องรถว่าแม่เนาะก็เลยว่าทุกคนก็เข้าใจผิดเนาะแต่ว่าหลานเด้อเนาะแต่น้องรถก็ฮักเขาเจ้าคือลูกนั่นแหละเพราะว่าน้องรถเบิ่งเขาเจ้าแต่น้อย
แม่น
อืมก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้เด้อทุกคนคลิปนี้เฮาก็บ่ได้มีหยังเลยเด้อเนาะก็เฮาก็จะขอตัวลากันไปเนาะก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์มือใหม่เด้อเนาะก็อย่าท้ออย่าถอยเนาะเฮ็ดสม่ำเสมอให้มันสม่ำเสมอไปเนาะจักมือมันต้องมีมือของเฮาเนาะบางทีเฮาเฮ็ดคลิปนี้บ่มีคนเบิ่งเนาะเฮ็ดคลิปหน้าอาจจะพลิกชีวิตเฮาไปก็ได้เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อเนาะ
ทุกๆคน อันนี้เราก็มือใหม่คือกันเราก็ค่อยปรับปรับปรุงไปหั้นแหละเพราะว่าเราก็ยังมีหลายๆอันที่ยังขาดตกบกพร่องเพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้
แม่น แม่น
แบบมีความรู้อะไรเนาะอันนี้ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี ได้แนะนำเราก็ได้เอาส่วนนั้นมาปรับปรุงเพราะว่าเราบ่ได้รู้ทุกเรื่องอันนี้เราต้องได้อ่าคอยให้คนอื่นแนะนำได้แล้วเราก็คอยค้นคว้าเองได้เนาะอันนี้ก็แบบว่าเราก็บ่มีหยังบ่มีไผเก่งไปทุกเรื่องแล้วก็บ่มีไผสิรู้ไปทุกเรื่องดอกเนาะเราก็ต้องได้ถามอันใดเราบ่รู้ก็ถามเนาะเราก็ต้องหาความรู้เนาะทุกคนประมาณนี้เราก็บ่มีอิหยังสิเว้าแล้วเนาะ
แม่น โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะปิดกันไปเท่านี้เด้อทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็ขอให้ทุกๆคนฮักเราสองคนอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจจื้อพวกเราตลอดไปเด้อทุกคนเด้อโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลากันไปก่อนเด้อเนาะ
แม่น ที่สำคัญฝากให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วอยู่ที่ล้องชานหนาวแล้วเด้อเด้อเนาะตอนนี้เด้อโอเคค่ะจังได้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เฮาสองคนนี้เด้อเนาะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย